การนำส่งดาวเทียมสำรวจโลก ทีออส สอง ขึ้นสู่วงโคจรอวกาศด้วยจรวดเวกาที่ท่าอากาศยานเฟรนช์เกียนาทวีปอเมริกาใต้ประสบความสำเร็จแล้วเมื่อช่วงเช้าวานนี้หลังจากเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาต้องยุติการนำส่งเนื่องจากระบบตรวจพบความผิดปกติเล็กน้อยของสัญญาณจากอุปกรณ์ในจรวดนำส่งสำหรับดาวเทียม ทีออส สอง ใช้เวลาก่อสร้าง สาม ปีเป็นดาวเทียมระดับปฏิบัติการในรอบ สิบห้า ปีหลังจากที่ไทยส่ง ทีออส หนึ่ง หรือไทยโชตขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และกำลังจะหมดอายุการใช้งานแล้ว เป็นหน้าที่ของดาวเทียม ทีออส สอง รับช่วงต่อในการสำรวจโลก นายพรเทพนวกิจกนก ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการ ทีออส สอง สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน หรือ จิสด้า กล่าวว่าดาวเทียม ทีออส สอง มีความสามารถในการเก็บข้อมูล มีรายละเอียดสูงมาก ทันสมัย ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้นาน สิบ ปี ข้อมูลจากดาวเทียมที่ได้หน่วยงานต่างๆนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับประเทศได้ในหลากหลายมิติ เช่น สามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำ และคำนวณปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต้นทุนได้ ทำให้ง่ายต่อการบริหารจัดการน้ำแบบองค์รวม หรือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และการจัดการภัยพิบัติต่างๆก็สะดวกขึ้น เพราะสามารถนำข้อมูลจากดาวเทียมไปใช้ในการวางแผนแจ้งเตือน ป้องกันและบรรเทาปัญหาได้อย่างทันท่วงที ทำให้ประชาชนมีความปลอดภัย
ดาวเทียม ทีออส สอง ของเราก็สามารถที่จะใช้งานอย่างน้อยได้สิบปีนะครับดาวเทียม ทีออส สอง ดวงหลักนี่นะครับก็จะเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรรายละเอียดข้อมูลเนี่ยสูงมากเป็นดาวเทียมสำรวจโลกข้อมูลต่างๆที่เราได้จากการสำรวจอันนี้ก็จะมีประโยชน์กับประเทศเป็นอย่างมากคือเรื่องของด้านการพัฒนาแผนที่ที่เป็นแผนที่ที่มีรายละเอียดสูงรวมถึงด้านการบริหารจัดการน้ำนะเรื่องของการจัดการภัยพิบัติก็สามารถที่จะมีข้อมูลอย่างต่อเนื่องแล้วรวมถึงเรื่องของการบริหารพื้นที่ต่างๆการบริหารทรัพยากรต่างๆการดูแลพื้นที่ป่าไม้นะครับแหล่งน้ำต่างๆด้วย
ดาวเทียม ทีออส สอง ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย เพราะนอกจากแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยแล้ว ยังจะได้รับประโยชน์จากการใช้งานดาวเทียมนี้ได้ในหลายมิติ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี กล่าวแสดงความยินดีที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จในครั้งนี้ พร้อมย้ำ รัฐบาลจะเน้นใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนซึ่งข้อมูลจากดาวเทียม ทีออส สอง จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญในการนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาประเทศทุกด้าน
รัฐบาลมุ่งเน้นมาตลอดว่าจะใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าดาวเทียม ทีออส สอง จะเป็นอีกกลไกสำคัญหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีความก้าวล้ำทางเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อต่อยอดการพัฒนาทั้งสังคมและเศรษฐกิจของประเทศสืบไป
ดาวเทียม THEOS สอง อยู่ภายใต้โครงการระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนาดาวเทียมที่ดำเนินการโดยจิสด้าเมื่อขึ้นสู่อวกาศแล้วจะใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้าสู่วงโคจรและใช้เวลาอีกสามเดือนในการทดสอบการทำงานบนอวกาศกับสถานีภาคพื้นดินก่อนจึงจะเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบแต่หากมีสถานการณ์เร่งด่วนเกิดขึ้นอาทิภัยพิบัติ THEOS สอง ก็สามารถสั่งถ่ายภาพได้ภายใน ห้าถึงแปด วันหลังจากดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรแต่คุณภาพอาจยังไม่แม่นยำเท่าที่ควรนับเป็นเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งของวงการเทคโนโลยีอวกาศไทยที่ไทยจะได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีและได้ประโยชน์จากการประยุกต์ใช้ข้อมูลดาวเทียมเพื่อต่อยอดการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศอีกทั้งยกระดับการพัฒนาศักยภาพของไทยสู่ระดับนานาชาติด้วยสุนทระทองนกรายงาน